ก็สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ ผมอีกคลิปหนึ่งเด้อ นะครับ ผมอดสาเอานะครับเบิ้งให้แน่เด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปเข้าไปเฮ็ดงานนะครับ ขอบคุณน้องน้ำตาลเปรี้ยวนะครับ ผมที่เอาซีบัตทอนสั่งซื้อซีบัตทอนของลุงพลป้าแตนมาให้พิชิตได้กินนะครับ ขอบคุณมากครับผมเนาะก็แล้วก็เรายังมีของที่มีทาง FC JD ส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้แต่ดูแล้วน่าจะเป็นของ น้องมันนี่นะครับผมเนาะ ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับ ตั้งแต่น้อง วันที่น้องเสียไป ก็มีของมาส่งนะครับ ผม มีของมาส่งผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมเนาะ ยังวางอยู่นี่อยู่เลย ก็คือยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเนาะ ก็ ขอบคุณน้องน้ำตาลเปรี้ยวนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่า ในนี้ มันมีอย่างนะครับ ผมเนาะ สำหรับของน้องเหมียวนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่าในนี้มีอะไรนะครับ ผมเนาะ ก็ นะแกะของแล้ว นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ อันนี้อะไร โอ้ ก็จะมีทรายแมว แล้วก็อาหาร นะครับ ผมอาหารแมวนะครับ อาหารแมว นะครับ ก็ นะครับของ มา ถึง หลังจาก ที่ น้องมันนี่เสียแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปให้ คนที่เขาเลี้ยงแมวนะครับผม หรือ ก็ นะครับผม FC ท่านที่ส่งมานะครับผม นะครับผมสำหรับรักจังก็ จะให้ชิดส่งไปคืนก็ได้นะครับผมเนาะเห็นว่าเลี้ยงแมวอยู่นะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวผมส่งคืนให้ก็ได้นะครับเนาะ นะครับผมแต่ว่าต้องรอก่อนนะครับช่วงนี้ ทำงานยุ่งๆอยู่นะครับผม อันนั้นแหละครับผมบ่มีหยังนะครับผมก็ มีของ ส่งมาให้ หลังจากของมาถึงไม่ทันน้อง <coughs> ของมาถึงบ่ทันมันนี่นะครับผมเนาะไม่ทันน้องมันนี่นะครับผมเนาะน้องได้เสียก่อนนะครับผมเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่า ก็ขอขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งกลับคืนไปให้ดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่นี่ผมก็ไม่ได้ใช้ผมก็กะว่าจะไม่เลี้ยงสัตว์แล้วแหละครับผมเนาะ ถ้าเลี้ยงกันจะมีความฮักความผูกพันอีกนะครับผม ก็พอรู้กัน นะครับเดี๋ยว <coughs> ผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับของฝากแล้วก็มีซีบัตทอนของน้องน้ำตาลเปรี้ยวนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวชิดก็จะได้ทานนะครับทานซีบัตทอนนะครับผมเนาะ ก็ พูดแล้วก็ เอาไปทานเลยดีไหมยิ่งเหนื่อยๆเพลียๆอยู่ มีน้ำเย็นมีน้ำเย็นอยู่โน่น เดี๋ยวเราเอาไปทานด้วยเลย นะครับเอาไปทาน ตอนไปทำงานนะครับผมเวลากระหายเวลาหิวถ้าดื่มแทนน้ำนะครับผม นะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับ นะครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับผมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมฝากสนับสนุนในนามชิดปากแปรพวกเจ้าบ่ใส่ก็ซื้อก็กินก็ได้เด้อ <laughs> พวกเจ้าบ่กินก็ซื้อก็กินก็ได้เด้อนะครับผม กินเด้อบ่ใส่ก็ซื้อคอยใส่ก็ได้เด้อคอยใส่อยู่เด้อนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูทีแซดบายมั่งมีกาแฟกกอกคอยก็กินอยู่เด้อ <laughs> ถ้าบ่กินก็อยากช่วยสนับสนุนก็ให้ค่าคอมข่อยพร้อมกาแฟก็ให้ข่อยพร้อมมายังประมาณนี้นะแซบอีก็ให้ค่าคอมข่อยพร้อมแซบอีให้ข่อยพร้อม โพดโพ่อะไรนะครับช่วยกันครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปมารายได้ก็คือก็ต้องช่วยต้องแบบขายของด้วยนี่แหละครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์แซบอีนะครับผมของบายมั่งมีนะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับผมทุกๆอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นครีมบ่ว่าจะเป็น เซรั่มบ่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าแล้วก็นี่ครับอีกอย่างหนึ่งซีบัตทอนพลัสนะครับผมซีบัตทอนพลัสเบต้ากูแคนนะครับผมซีบัตทอนนะครับผมนะแล้วก็นะครับก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับผมที่สามารถ สร้างรายได้ให้ชิดได้นะครับผมเนาะก็คือการถ้าท่านได้ใช้แบบว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ DR ผลิตภัณฑ์มาดิพีทนะครับผมก็นะครับผมก็ให้ชิดทำให้ชิดมีรายได้ก็คือสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ท่านใช้นะครับผมนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ท่านใช้นะครับผมไม่ว่าท่านจะชอบดื่มชาก็มาดีพีทนะครับผมจะควบคุมน้ำหนักก็รีอานะครับอยากบำรุงสายตาก็ดูทีนแซดแซบอีนะครับผมอยากบำรุงผิวนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ บำรุงผิวก็ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับผมบำรุงผิวทั้งภายนอกและภายในนะครับผมนี่นะครับซีบัตทอนนะครับ บำรุงผิวนะครับผมนะ บำรุงร่างกายนะครับเป็นอาหารเสริมนะครับเนาะ โอเคนะครับบำรุงกระดูกอะซีนิเฟกครับผมนะก็สนใจผลิตภัณฑ์ไหนก็สั่งซื้ออย่าลืมนะครับสั่งซื้อในนามชิดปากแปร นะครับชิดปากแปรช่วงนี้ก็รู้สึกว่านะครับผมค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับผมช่วงที่น้อง ที่มันนี่อยู่นะ <laughs> แทบเบิดตูดครับผมนะครับอะไรอะไรก็ให้มันนี่มันนี่มันนี่นะครับผมเนาะ <sighs> นะครับผม ก็นั่นแหละครับผมก็ไม่มีอะไรหรอกก็อยากคุยอยากเบ้าก็เลยอยากมานั่งเบ้านั่งคุยนะครับ อัน เก็บเสื้อเก็บสาดได้เด้อล่ะ เก็บเสื้อเก็บสาดเก็บเกือบให้เรียบร้อย นะครับผม <coughs> สิเว้าหยังต่อบัดนี้ <laughs> บ่มีหยังเว้าต่อนะครับผมก็ฝากทุกผู้ทุกคนนะครับผมนะครับช่วงนี้คลิปก็น้อยไลฟ์ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผมเนาะ คือค่าเวียกค่างานเร่งที่จะทำงานเพื่อที่จะย้ายองค์ปู่นะครับผมเนาะทุกคนก็คงรู้นะครับผมนะครับในความจำเป็นหลายๆคนหลายๆช่องนะครับก็ไม่ได้ไลฟ์สดก็เนาะนะครับฝากให้กำลังใจทุกคนทุกช่องฝากกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนป้านำนั่นแหละครับผมต่างคนต่างเมื่อยนะครับผมต่างคนต่างทำหน้าที่กันนะครับผมแต่ละคนแต่ละผู้แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองทุกคนแหละครับผมนะเราไม่ว่าใครนะครับเราไม่ว่ากันนะครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบนะครับผมเนาะ <coughs> นะครับก็ ฝากด้วยเด้อนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ อีกหลายวันอยู่ครับผมอีกหลายวันอยู่นะครับผมนะครับผมกว่าที่เราจะทำอะไรเสร็จนะครับผมก็ นะครับผมอยากเห็นอะไรที่แบบว่า นะครับก็รอลุ้นเอานะครับผมว่าเป็นวันไหนนะครับผมที่เราจะย้ายรอลุ้นเอาวันไหนนะครับผมเนาะว่าจะมีถ่ายทอดสดหรือเปล่าก็ให้รอลุ้นเอานะครับผม <laughs> อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะไม่มีนะครับอาจจะไปกัน ปกติธรรมดาแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับผมก็ ลุ้นเอาลุ้นเอานะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราก็เร่งทำงานของพวกเราเต็มที่นะครับผมก็มีหลายๆคน10 กว่าคนนั่นแหละครับผมทำงานช่วยกันอยู่ในนั้นนะครับผมเนาะของอย่างของผมผมก็นะครับผมเฮ็ดได้ก็แก๊กๆพอได้หยิบได้จับซอยเพิ่นนี่แหละครับผมไม่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกครับผมแต่ว่ามันก็เมื่อยนะครับผมนะครับผมสำหรับ ผมแล้วก็ บ่มีหยังหลายดอกอยากมาอ้อน FC ล่ะเบิ่งคลิปให้แหน่ นะ อันบ่มีคลิปใหม่ก็วนเบิ่งคลิปเก่าอยู่หั่นล่ะ มื้อต่อมื้อ เนาะ <laughs> อย่าดื้อเด้อย่าพากันดื้อเด้นะครับผมบอกให้เชื่อบอกให้ฟังอย่าดื้อ ให้ข่อยดื้อผู้เดียวพอ เนาะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับเอาเก็บเกิบเก็บเกิบนะครับเก็บเกิบนะพวกเจ้าเก็บเกิบเดี๋ยวนี้เร็ว โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมสั่งซื้อในน้ำจิบกาแฟนะครับเป็นรายได้อีกทางนึงนะครับผมนะช่วยกันแน่ช่วยกันแน่ บัดนี้ย้ายปู่ไปพูดแล้วก็สิว่าอยากเฮ็ดเฮือน ก็ซอยกันตัว อยู่นี่บ่ได้ย้ายไปดอกครับผม อยู่นี่บ่ได้ย้ายไปเก็บไว้เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่หนองแสงก็สิเฮ็ด ก็เฮ็ดตำนั้นละก็สิมาเฮ็ดอยู่จำปาดงอีก โอ้ยคนบ่าเฮ็ดเฮือนนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เก็บเกือบไหม เก็บเกือบ ไป ไปแล้ว ไปแล้วที่นี่ ไป ไปทำไม เอานั่ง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 ไป ไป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 โอเค